คุณผู้ชมคะทิ้งท้ายกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะททท.สำนักงานแม่ฮ่องสอนจัดกิจกรรมนิทานใต้แสงดาวณ ปางอุ๋งแหล่งท่องเที่ยวเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดแห่งเดียวในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่สันเขื่อนอ่างเก็บน้ำปางตองโครงการพระราชดำริปางตอง2ปางอุ๋งอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและนักท่องเที่ยวร่วมกิจกรรมนิทานใต้แสงดาวซึ่งจัดขึ้นโดยททท.สำนักงานแม่ฮ่องสอนร่วมกับอุทยานแห่งชาติถ้ำปาน้ำตกผาเสือเพื่อทดสอบตลาดการท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและประชาสัมพันธ์อ่างเก็บน้ำปางตองหรือปางอุ๋งในเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสือซึ่งเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดแห่งเดียวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนจากทั้งสิ้น 64 แห่งทั่วประเทศค่ะ
กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการรับฟังดนตรีกับดวงดาว การใช้แอปพลิเคชันเพื่อการดูดาว การรับฟังนิทานใต้แสงดาว ปฏิบัติการส่องอวกาศเชิงลึก การถ่ายภาพกับดวงไฟและดวงดาว และร่วมชมกลุ่มดาวตกโอไรออนิสนะครับ ซึ่งในค่ำคืนของวันที่ 21 ตุลาคมครับ เกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ 3 เหตุการณ์ สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าภายในคืนเดียวกันได้แก่ การมาเยือนของดาวหางเลมอน ทางท้องฟ้าเปิดสามารถมองเห็นใจกลางทางช้างเผือก และการชมกลุ่มฝนดาวตกของโอไรออนิสอีกด้วยล่ะครับ ภาพสวยงาม